สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้นะครับ เราจะมาพูดคุยในบทบาทหน้าที่ของคณะกรรมการตรวจรับพัสดุในงานซื้อหรืองานจ้างกันต่อนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยเป็นกรณีที่ถ้าผู้ขายหรือผู้รับจ้างเนี่ยเขาได้ส่งมอบพัสดุถูกต้องนะครับ แต่ว่าถูกต้องแต่ไม่ครบจำนวน นะครับ หรือว่าครบจำนวนก็จริงนะครับ แต่ว่าไม่ถูกต้องทั้งหมดเนี่ย คณะกรรมการจะต้องดำเนินการอย่างไรนะครับ ในเรื่องนี้นะครับ การดำเนินการเนี่ยนะครับ กรณีที่ผู้ขายหรือผู้รับจ้าง ส่งมอบพัสดุถูกต้องแล้วนะครับ แต่ว่าไม่ครบถ้วน ส่งมอบครบถ้วนแต่ไม่ถูกต้องนะครับ ถ้าในสัญญาหรือข้อตกลงเนี่ยไม่ได้กำหนดเอาไว้เป็นอย่างอื่นนะครับ ก็ให้ตรวจรับไว้เฉพาะจำนวนที่ถูกต้องนะครับ โดยให้ถือปฏิบัติตามวงเล็บ 4 แล้วก็ให้รีบรายงานหัวหน้าหน่วยงานของรัฐ ผ่านหัวหน้าเจ้าหน้าที่ เพื่อแจ้งให้ผู้ขายหรือผู้รับจ้างทราบภายใน 3 วันทำการ นับถัดจากวันตรวจพบ นะครับ แต่ทั้งนี้ก็ไม่ตัดสิทธิ์หน่วยงานของรัฐนะครับ ที่จะปรับผู้ขายหรือผู้รับจ้างในจำนวนที่ส่งมอบไม่ครบถ้วนหรือไม่ถูกต้องนะครับ การปฏิบัติตามวงเล็บ 4 ใน ระเบียบกระทรวงการคลังคืออะไรนะครับ ก็คือ จะต้องจัดทำใบตรวจรับโดยลงชื่อไว้เป็นหลักฐานอย่างน้อย 2 ฉบับนะครับ มอบให้ผู้ขายหรือผู้รับจ้าง 1 ฉบับ มอบให้เจ้าหน้าที่ 1 ฉบับนะครับ แล้วก็รายงานให้หัวหน้าหน่วยงานของรัฐทราบนะครับ นี่คือการปฏิบัติของคณะกรรมการในเรื่องของกรณีที่ผู้ขายหรือผู้รับจ้างเนี่ยส่งมอบพัสดุไม่ครบถ้วนนะครับ ถูกต้องไม่ครบถ้วน ส่งมอบหรือว่าส่งมอบครบถ้วน แต่ไม่ถูกต้องทั้งหมดนะครับ ตรงนี้ก็เป็นไปตามระเบียบกระทรวงการคลัง นะครับ ในข้อ 175 วงเล็บ 5 นั่นเองนะครับ